พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยถึงสถานการณ์ของโรคมะเร็งในประเทศไทย มีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการกาญจนบารมีจวบจนปัจจุบัน ปรับเปลี่ยนสถานะให้เป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี เพื่อบริการดูแลประชาชนชาวไทย โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรีเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคมะเร็งขนาด 126 เตียง ตั้งอยู่เลขที่ 139 ถนนรังสิตนครนายก กิโลเมตรที่ 25 ตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บนเนื้อที่ประมาณ 100 ไร่ เดิมเรียกว่าบ้านพักฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็งธัญบุรี ปัจจุบันยกสถานะขึ้นเป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ให้บริการรักษาผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิด ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย มีผู้ป่วยเข้ารับบริการเฉลี่ยปีละ 2,000 คน ทั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งไทรอยด์ มะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีความห่วงใยถึงสถานการณ์ของโรคมะเร็งในประเทศไทย เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จเยี่ยมผู้ป่วยโรคมะเร็ง ณ บ้านพักฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็งธัญบุรี ทรงมีความห่วงใยในผู้ป่วยโรคมะเร็ง เนื่องจากการเดินทางไปฉายรังสี ใช้เวลาเดินทางไปและกลับค่อนข้างมาก ยิ่งเป็นผู้ป่วยแล้ว โอกาสที่อาการจะทวีความรุนแรงย่อมมีมากขึ้น พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้ง โครงการกาญจนบารมี โดยทรงรับเป็นองค์ประธานจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งครบวงจร เพื่อผู้ป่วยมะเร็งจะไม่ต้องเดินทางไปกลับเพื่อทำการฉายรังสี ลดอัตราการติดเชื้อและเจ็บป่วยเพิ่มเติม และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปีที่ 50 ต่อมาในปี 2555 ได้มีการปรับเปลี่ยนสถานะให้เป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี